วันนี้ได้กล้วยหักมุกกลับบ้านกันอีกแล้วนะคะ นี่เลยก็จะมีกี่หวีเอ่ย หนึ่งหวีสองหวีสามหวีสี่หวีนะคะ มีประมาณสี่หวี แล้วก็แต่ละหวีสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามลูกนะคะ ประมาณสิบ หวีหนึ่งก็ประมาณสิบสามลูกสิบสามลูกสิบสี่ลูกนะคะ ก็จะมีหวีเล็กหวีใหญ่นะคะไม่เท่ากัน นี่เลยเราก็สังเกตนะคะว่าเขาแก่หรือไม่แก่นะคะนี่เลยเขาจะมี รอยดำๆแบบนี้ เขาก็เริ่มแก่แล้วก็สามารถนำไปปอกได้แล้วนะคะปอกทอดได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะนำไปปอกกันก่อนปอกแล้วก็แช่เย็นนะคะแช่ตู้เย็นไว้ก่อนสักคืนนึง แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทอดกันนะคะจะเป็นกล้วยเขย่านะคะกล้วยเขย่าเป็นกล้วยบาร์บีคิว กล้วยทอดเป็นกล้วยบาร์บีคิวนะคะเพราะว่า ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะกล้วยเขย่าบาร์บีคิว จากกล้วยหักมุกนะคะ นี่เลยเราก็เพิ่งตัดมาเมื่อเมื่อกี้นี่เองนะคะนี่เลยยาง ยางกำลัง หยดย้อยอยู่เลยค่ะทุกคน แล้วก็พอตัดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ ชำแหละนะคะชำแหละใส่กระสอบปุ๋ยแล้วก็เดี๋ยวนำไปที่ ถนนนะคะถนนก็จะอยู่นู่นเลยนะคะ นู่นเลยเห็นรถไหมคะตรงนู่น แล้วก็ เดี๋ยวเราก็ชำแหละเป็นหวีๆไปค่ะเพราะว่าถ้าหิ้วไปเนี่ย อาจจะค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะใส่ถุงปุ๋ยไป เราชำแหละกล้วยเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยกล้วย หักมุกนะคะที่เราตัดมา จากต้นนะคะลูกก็ดีเหมือนกันนะคะลูกไม่ไม่เล็กจนเกินไปหรือว่าไม่ใหญ่จนเกินไป แต่ละหวีก็ พอได้เลยนะคะ นี่เลยหวีสวยๆนะคะลูกสวยๆหวีนี้ก็จะใหญ่หน่อย นี่เลยผลผลิตจากสวนจากไร่ของเรานะคะทุกคน กล้วยหักมุกนะคะ เพิ่งปลูกเมื่อปีนี้เองนะคะเมื่อตอนช่วงต้นต้นปีนี้เองได้กินแล้ว ได้กินหลายเครือแล้วนะคะสำหรับกล้วยหักมุกกอนี้นะคะ แล้วก็ยังมีรอตัดแล้วก็ ใกล้จะแก่จัดอีกเครือนึงก็มีนะคะทยอยแก่เรื่อยๆนะคะกล้วยน้ำว้าก็ทยอยแก่กันเรื่อยๆแล้วก็ตัด ไปตากเหมือนกันนะคะ ส่วนนี้ก็จะนำไปทอดกันค่ะทุกคน